สวัสดีค่ะมื้อนี้พี่น้อง ป้าทุเรียน channel ก็มีตำบักถั่ว ปลากระป๋อง จ้ะพี่น้องมาต้อนพี่ฝากน้อง มากินนำกันเด้อค่ะป้าทุเรียน channel ตำบักถั่วปากซอยคือเก่าจ้ะพี่น้อง ตำบักถั่วปากซอยจ้า ปลากระป๋องเซเว่นจ้า ผักกะบ่มีจ้ะพี่น้องเลยบักถั่วนี่แหละแกมเป็นผักจ้ะพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า ข้าวเหนียวคือเก่าจ้ะพี่น้อง ข้าวเหนียวก็กินเทื่อละยี่สิบบาทจ้ะพี่น้องสี่ห่อ ห่อละห้าบาทยายเรียนกินหมดนะคะ ตำบักถั่วแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้องตำบักถั่วปากซอยปลากระป๋องเซเว่นจ้ะพี่น้อง กินแกมตำบักถั่วจ้ะพี่น้องปลากระป๋อง มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะป้าทุเรียน channel เอาปลากระป๋องตำบักถั่วมาฝากพี่ต้อนน้องจ้ะพี่น้องมากินนำกัน แซ่บๆจ้ะพี่น้อง ปลากระป๋องปลากระป๋อง <laughs> ปลากระป๋องโลซาจ้ะพี่น้อง แซ่บๆ แซ่บเด้อพี่น้องตำบักถั่วก็แซ่บ ปากซอย ปากซอยนี่มีเจ้าเดียวจ้ะพี่น้อง ใส่พริกกำหนึ่งพุ่น มาเด้อจ้ะพี่น้องมากินนำยาย นี่จ้ะพี่น้องข้าวเหนียว อยู่ในถุงสี่ห่อกินเบิดจ้ะพี่น้อง ผู้อื่นเขากินแค่ห้าห่อ <laughs> ผู้อื่นเขากินห่อห่อเดียวก็กินบ่เบิดจ้ะแต่ว่ายายเรียนกินเบิดจ้ะพี่น้องนายเล่าหลาย กินเบิดอีหลีเด้ ยายก็ได้ แซ่บๆมันแซ่บมากก็กินเบิดแล้วเนาะพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆนะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ป้าทุเรียนด้วยค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่มา ซอยเบิงซอยเป็นกำลังใจป้าทุเรียนขอบคุณค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ